ได้รับรางวัลนะครับได้แก่ เด็กหญิงศิราชินีสาแดง นักเรียนชั้นม .3 ทับ4ครับ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ฝึกซ้อมโดยคุณครูน้ำฝนปะพาน และคุณครูอุไรวันดอกว่านกลางนะครับ ที่คอยนะครับดูแลตลอดจนนะครับสนับสนุนการฝึกซ้อมนะครับ อีกทั้งนะครับ การแข่งขันและรางวัลครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดอ่าเกิดจากนะครับการอำนวยการฝึกซ้อมนะครับ การดูแลของท่านผู้อำนวยการดรสุพลจอบทองของเรานะครับ ซึ่งท่านได้เห็นถึงความสำคัญนะครับของทักษะต่างๆนะครับของนักเรียนนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ทั้งของนักเรียนเองนะครับของคุณครูและก็ของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเรานะครับ เรียนเชิญร่วมบันทึกภาพด้านหน้าเวทีครับ
คณะครูอาจารย์ที่เคารพทุกท่านครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพนะครับที่ได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในเวทีระดับประเทศ ก็ขอเชิญชวนพวกเราปรบมือให้กำลังใจคุณครูและนักเรียนด้วยนะครับครับก็เมื่อสักครู่คุณครูชาญลบได้แจ้งให้ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะขอทบทวน เรื่องแรกก็คือเรื่องการตรวจเอ่อเข้าแถวนะครับ ถ้าลูกๆทำดีนะครับ ขอความร่วมมือจากลูกๆทุกคนเนี่ย
เอ่อ วันนี้โรงเรียนเรา
เมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่กับครูน้ำฝนเนาะ
ค่ะ
เอ่อมีกิจกรรมอะไรครับโรงเรียน
กรุณารักษาศีลวินัยช่วยกันดูแล
อ๋อพอดีพานักเรียน
ได้
รักษาความสะอาด
เข้าร่วมการแข่งขันประกอบอาหารนะคะเป็นเมนู
เสื้อผ้าหน้าผมแต่งให้เรียบร้อย
เอ่อของหวานสุดพิเศษเพื่อคนที่คุณรักค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนเนี่ยพยายามจะส่งเสริมลูกทุกคนสู่เวทีระดับประเทศ
โดยมีวัตถุดิบและเอ่อวัตถุดิบหลักเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อแข่งแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่
เวทีระดับจังหวัด
แข่งที่ไหน
แข่งที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจที่กรุงเทพมหานค
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนชั้นนำแล้ว
เขต
รค่ะ
เขตสะพานใหม่เขตอะไร
ใช่ใช่วิทยาเขตสะพานใหม่
ในวันพรุ่งนี้ก็จะพาไปเวทีระดับ
บริหารธุรกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชาติ
อืมเขาเอ่อครูครูรายวันเนาะ
คุณครูก็ต้องพร้อมลูกๆก็ต้องพร้อม
ได้ได้ดูแลช่วยเหลือตรงไหนบ้าง
ก็อ่าดูแลในส่วนฝึกซ้อมค่ะ
คุณครูจะไปประมาณห้าสิบกว่าท่าน
ตั้งแต่การจัดเตรียม
ห้าโมงเย็นเป็นอาหารประเภทไหน
ในวันพรุ่งนี้
อ่า
ลูกๆไปอีก
ของหวาน
อาหารอาหารหวานที่แบบไม่ใช้เตาอบค่ะ
แปดสิบกว่าคน เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการตรงต่อเวลา
อันนี้คุณครูก็อันนี้ก็
อันนี้ของเด็ก
ของเด็กเนาะ
ค่ะ
เขาก็ให้กิตติบัตรของคุณครู
คนไปหมู่
ใช่
มาด้วย
มากเนี่ยถ้าไม่รักษาก
เนาะ ซ้อมกันในโรงเรียน เดี๋ยวก่อนจะถามนักเรียน อันนี้คุณครูอะไรนะ
ครูบุญยฤทธิ์ครับ
คุณพยฤทธิ์บริษได้ช่วยเหลือตรงไหนบ้าง
เอ่อ เรื่องของด้านการจัดจานครับ ฝึกซ้อมการจัดจาน จัดยังไงให้
กะ การจัดวางจานยังไงให้ ให้ดูดีดูสวยเนาะ
ครับ
คุณครูก็เป็นแบบอย่าง
เอ่อ มีแข่งกี่ทีมนะ
ยี่สิบเอ็ดทีม
ยี่สิบทีม
ม มต้นยี่สิบเอ็ดทีมค่ะ
อันนี้แข่ง
เสื้อฟ้าขาวสูงต้องเอาไป
ส่งแค่คนเดียว ส่งแค่รายการเดียว
ใช่เราเราส่งแค่รายการเดียว
รายการ
เดินไปตรงไหนเขาจะได้รู้ว่านี่คือฟ้า
ชื่ออาหารไม่ใช่ของว่างใช่ไหม
เป็น
ของว่าง
ขาวโนนสูง
ของหวานนะคะ
ของหวาน
ศรีธานี
ของหวานเมนูของหวาน
ของหวาน
แต่วัตถุดิบหลักคือช็อกโกแลต
เราไปนามของ
ช็อกโกแลต
ค่ะ
โรงเรียน
เป็นตระกูลช็อกโกแลต
เขาจะมีวัตถุดิบ
อย่าเอาความคิดของตนเองเป็นหลัก
ใช่แล้วก็ไม่ให้ใช้เตาอบด้วยค่ะเนื้อเค้กอ่ะ
ไม่ใช่อบ
ให้เอาความคิดของส่วนรวมเป็นหลัก
เนื้อเค้กเราจะทำเป็นเค้กเมนูเค้กอะไรนะลูก
เค้กช็อกหน้านิ่มอะโวคาโดค่ะ
โชค
ถามว่าจะกลับความคิดไหม
โชค เราอุปกรณ์เราเตรียมไปหรือเอาของเขา
เออเขามีมาให้บางส่วน
นั่นมันเป็นเรื่องรายละเอียดของงาน แต่เรื่องภาพลักษณ์เนี่ยต้องช่วยกัน
เหรอ
ใช่
สร้าง
อืม
มีเตาแก๊สมีอะไรให้ค่ะส่วนเราเอา
อืม
ไม่ใช่ว่ายี่สิบคนอยู่ในวัด
พวกหม้อนึ่งหม้อซึ้งอะไรไปเองค่ะ
ได้โอ้โหคนลูกพลังกัน
เพราะว่าเราเราอบเค้กโดยการไม่ใช้เตาอบมันก็ยากอยู่นะ
เดินไปเดินมาถามพอ
อืม
คะมันเป็นโจทย์ที่ยากค่ะ
อืม ทีนี้เออ
พอก็ได้ตอบไปว่าสามพัน
เราเคยสอนเด็กที่โรงเรียนไหมหรือต้องหรือเป็นโจทย์ใหม่ที่เราต้อง
สองร้อยคนอยู่ตรงนี้อีกแปด
เป็นโจทย์
ครู
สิบคนอยู่
ใหม่เนาะ
ครูต้องมาพัฒนาใช่ไหม
ตั้งแต่ ครับผมก็
ใช่ยากอยู่ค่ะ
ต้องมาเรียนรู้ก่อนที่จะทำให้อยู่
ใช่
ผู้ปกครองมา
ตัวเนาะ
ใช่ใช่
พอก็เลย
ต้องให้ที่อยู่ตัว
ทำไมถึงจะสุกใช่ค่ะ
ลูกของท่านแค่สองคนยังตกลงไม่ได้
อันนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กหญิงศิราชินี
ผมมีลูกสามพันสองร้อย
ถามเด็กได้เลยค่ะ
สาแดงค่ะ
สองคน
เราต้องหาโบ
อะไรนะ
เด็กหญิงศิราชินีสาแดงค่ะ
มอ
มสามทับสี่ค่ะ
ทำอย่างไร
เป็นคนบ้านไหน
เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็ต้องขอ
ตลาด
อยู่
ความ
เป็นคน
ตลาดนี่นะคะ
ร่วมมือจากลูกๆทุกคนเนี่ย
โนนสูงตลาดใหม่โนนสูง
ค่ะ
ให้ช่วยกันรักษากฎกติกา
อยู่ม คุณครูศึกษาชื่ออะไร
คุณครูฉัตรชัยพลธรแล้วก็คุณครู
โรงเรียนขอร้องอะไร
ปัทมาพรสุขีค่ะ
คุณคุณครูเห็นแววเราเนี่ย ดึงเอามาทำมาช่วย
ถ้าให้ความร่วมมือ
หรือว่าเรามีความชอบ หรือเราเรียนอยู่
พอดีใจมากนะมีลูกผู้หญิงคนหนึ่งสองสาม
ก็ก็ทั้งคู่อะค่ะ
อ่า
หนู
คน
เรา
ก็ชอบด้วยค่ะ
ชอบด้วย ถึงใจรักเนาะมาซ้อมมาเอ่ย
พอฮะ หนูคิดว่า
มัน ถามว่า
ควรจะติด
ความยากของเมนูเนี่ย
กล้องวงจรปิดด้านนู้นนะคะ
มันอยู่ตรงไหน
เพราะมีบางคนหนีออกจากโรงเรียนมีบางคนสูบบุหรี่
ทำช็อกโกแลตใช่ไหมให้มันอยู่ทรง
อ่าใช่ค่ะ
อย่าทิ้งสิ่งที่จะ
ใช่ใช่
มันมันอยู่ตรงไหนฮะ
สร้างสรรค์
ทำการจัดจาน
คิดเพื่อส่วนรวม
หรือให้มันตั้งสวยงามหรือยังไงหรือความ
มันเงา
พอก็บอกว่าโอเคดีมากหนูขอบใจมาก
เวลาให้ทันเวลา
เดี๋ยวพอจะสั่งดำเนินการ
ก็เยอะอยู่นะคะ
หลายอย่าง
ค่ะ
ตอบไม่ถูก
หลายอย่างเขาแข่งกับเวลาด้วยค่ะ
เก็บเวลาด้วย อืม
ใช่ค่ะเขาจำกัดเวลาหนึ่งชั่วโมง
สิ่งเหล่านี้ที่เราคิด
แล้วทีนี้เมนูนี้คือมันยากค่ะ
มีส่วนร่วมเนี่ย
อืม
มันจะนำไปสู่การ
เด็กก็สามารถทำได้
ได้
ปฏิบัติทันที
ทำออกมาได้ดีค่ะ
ได้ดีแต่ของของคนอื่นก็เอ่อเรื่องเดียวละเรื่องราวเดียวกัน
เราต้องฝึกตนเอง
เรื่องราวเดียวกันแต่คนละเมนูค่ะ
หมายถึงแล้วแต่แล้วแต่
ให้ออกแบบ
โครงการหลักสูตร
แล้วแต่ของหวานแล้วแต่เขาเลือก
ใช่ใช่แล้วแต่เขาเลือก
ใช่ไหม แล้วแต่ก็เลือก
ลูกๆทุกคนก็ต้อง
คนละเมนู
ถ้า
ฝึก
ทำไมเราถึงมาเลือกอันนี้
เพราะต่อไปเนี่ยโลกต่อไปมันเป็น
ทำไม
เพราะว่า
โลกของเทคโนโลยี
ไม่เลือกลอดช่อง ลอยฟ้าอะไรเงี้ย
ที่หนูนี่เลยลูก
เออเพราะว่าไอ้ที่หนูเลือก
หรือ
อยู่ในระบบโรงเรียนนี่แหละมันมีโอกาสฝึก
ทำเป็นช็อกหน้านิ่มอะโวคาโดเพราะว่า มันมีส่วนช่วยในเรื่องของ
พอออกจากโรงเรียนไปเราจะได้สบาย
สุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะโวคาโดอะค่ะ
อืม
เดินไป
อืม รสชาติเนี่ยปกติรสชาติอะโวคาโดเนี่ยมันแบบ
มันมัน
มันจืด
มันจะจืดมัน
ใช
ๆอันนี้
มัน
่
ผสมกับไอติมหวานๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไอติมค่ะ เป็นเนื้อเค้ก
เนื้อเค้กเนื้อเค้กก็ต้องมีน้ำตาลอยู่หน่อยน้ำตาล
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เลยมันให้แบบดู
เข้ากันกลมกล่อม
ดูกลมกล่อมขึ้นมันไม่จืดๆแต่ก็กินได้ทุกคน
ใช่ค่ะ มัน ใช่ค่ะ
เนาะปกติถ้ากินอะโวคาโดเนี่ยมันแบบเลี่ยนๆบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ถูกไหมอืม
ใช่ค่ะ แล้วมันมีประโยชน์ด้วย
เออ ไอ้ทำการตกแต่งมีรางมีรางวัลมีรางวัลไหมไอ้การตกแต่งมีคะแนนไหมตกแต่ง
มี
มีครับ
จาน
ทุกส่วนเลยค่ะ
ทุกส่วนเลย
ทุกส่วนมีคะแนนหมด
ใช่หนึ่งร้อยคะแนน
การจัดจาน
เรา เอาอะไรตกแต่งเห็นรูปในรูปประเภท
มันจะเป็นเอ่อผลไม้ครับ
อ๋อ ยังเห็นรูปอยู่
ฮะ
ผลไม้สตรอเบอร์รี่ อย่างเงี้ยครับ ที่มันมีรสชาติเปรี้ยวที่มันจะมาตัดกับตัวช็อกโกแลตไม่ให้มันเลี่ยนครับ
ประดับประกอบ อืม อ๋อแสดงว่ากินได้ด้วย ไม่ใช่เอาใบไม้ทั่วๆไปใบมะขามเทศไม่ใช่
มันจะมีคัพเบิลคัพเบิลก็เป็นแบบกรอบๆต้องกินคู่กับ
ต้องทานคู่กัน
ช็อกโกแลตผลไม้แล้วก็คัพเบิล
อืมให้เข้ากัน
คัพโบมันจะมันๆนะคะคัพโบที่เป็น
กรอบ
เป็นอะไรให้เป็นผงๆอะเนาะ
อืมอ๋อเป็นพิเศษ
เห็นไหมคะที่เอามาจัดจานลอกข้างๆจาน
คล้าย
แสดงว่าเราเราเราวางแผนเตรียมมาแล้วถึงเวลาก็
ใช่ ซ้อมด้วย
ซ้อมด้วย
จับเวลา
รายเมนูเมนูส่วนใหญ่เราเตรียมไปหรือว่าเอาจากที่นู่น
อะไรนะคะ
เมรายการต่างๆที่
วัตถุดิบเหรอคะ
วัตถุดิบเออ
วัตถุดิบเตรียมไปค่ะ
อืม
เตรียมไปเองค่ะ
ส่วนให้การให้คะแนนกรรมการก็อาจจะดูความสมบูรณ์ที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
รสชาติอันดับหนึ่งเนาะน่าจะเป็นรสชาติเนาะ
ใช่ค่ะรสชาติรสชาติเราได้ค่ะ
อืมรสชาตินะอืมก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
ค่ะ
อ๋อมอบทุนหมายความว่าไงมอบทุนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ที่สามหมายความว่า
ได้ที่สาม
มอบ เราได้เขาให้ทุนอะไร
ให้ทุนการศึกษาต่อค่ะ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าเราถ้าเราสนใจที่จะไปเรียนนะคะเขาก็จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กเลย
อ๋อ
ถ้าได้ที่หนึ่งคือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจ่ายค่าเทอมให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวค่าเทอมอืมโอเคเข้าใจถ้าไปเรียนกับเขา
ค่ะ ใช่
ทำไปไปก็แล้วไป
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอันนี้ครับมีเงินให้มาบ้างไหมหรือจะมามีเฉพาะ
ๆมีช็อกโกแลต
เกียรติบัตรเขามีรางวัลอะไรเพิ่มเติมไหม
เขาก็จะมีมอบช็อกโกแลตมาให้
หม้อ
ช็อกโกแลตค่ะ
ตัวช็อกโกแลต
ใช่
ขนมพวกเนี้ย
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตของบริษัท
อ่าโอเค
ผู้สนับสนุนของเขาครับ
โอเคครับวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนโนนสูงศรีนีเนาะเพราะเพราะนานๆทีรายการพวกคหกรรมจะมีระดับนานาคล้ายๆระดับอินเตอร์เนาะไม่ใช่อินเตอร์ระดับประเทศหรือในกรุงเทพก็ถือระดับมหาลัยเนาะก็นานๆทีส่วนมากมีแต่กีฬาดนตรีเยอะอันนี้ก็เป็นด้านคหกรรมภูมิใจไหม
ค่ะ ส่งครั้งแรก ค่ะ
ภูมิใจค่ะ
ใจเนาะโอเคครับชื่อเด็กหญิงอะไรทีนะ
เด็กหญิงศิลาชินีสาแดงค่ะ
ศิลาสินีสาแดงมสอง
มสามทับสี่
สามทับสี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ